กูเปลี่ยนตัวกูสู้ไอ้เปาไม่ได้ กูมาฝึกแล้ว
First blood.
เอ้ยตังกูยังพอวัดพอเบี่ยงได้ป่ะ ใช่ละ เออยังพอวัดพอเบี่ยงกันได้อยู่
Double kill.
เดี๋ยว มึงตายหมอกทำไมอะน้อง เออไอ้ตังกูยังน่าจะสู้ได้อยู่ แต่เปานี่กูพอเลย กูต้อง อะไรวะ โอ้ย
First blood.
เล่นเอ๋อจัดเลย ตังบอกกูก็เล่นเอ๋อเหมือนกันพี่ อ้าว
Double kill.
มึงมายิงทำไมอ่ะ น้องเอ้ยพี่ฝึกเล่นอยู่ ไอ้น้องพี่ฝึกอยู่พี่หัดเล่น
ฟื้นฟู อีพีให้ทุกคนแล้ว ของอยู่นี่
ไม่สงสารคนหัดเล่นบ้างอ่ะ ไอ้ตังมาใหม่ได้กูสู้ไอ้เปาไม่ได้ ต้องเอาไอ้ตังก่อน ไอ้ตังมึงมาใหม่ ตังมานี่ โอ้โหไอ้เปาไอ้เปาก็ได้มะ เปาก็ได้มะ
First blood.
ไอ้เหี้ยไอ้เปามาแล้ว ไอ้เปาก็ได้มะ